สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำ
แนะนำตัวหน่อยทีพี่
ก็พี่อั๋นนะครับธนสิทธิ์ปัญญาธานนท์ เอ ที พี Motorsport เทอิน
ครับผมพี่อัน เอ ที พี Motorsport ของพี่อันเนี่ยปัจจุบันเนี่ย จำหน่ายสินค้าอะไรบ้างครับหลักๆแบรนด์หลัก
คือจริงๆตอนนี้ก่อนนี้เราก็ทำอยู่หลายหลายตัวนะฮะก็มีหลาย Product ที่เราเป็น dealer เขาอยู่ แต่ตอนนี้คือธุรกิจของเราก็ไปโฟกัสตอนที่โช้คอัพเทอินอย่างเดียวก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะตรงส่วนอื่นปีกย่อยเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ก็จะมีพวก ถ้อยเสียฟูจิโซโบสำหรับรถเก๋งนะฮะรถมินิแวนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวกเหล็กค้ำของคาร์บิงตรงนี้นะฮะแล้วปีกย่อยก็พวก ลูกค้าต้องการอะไรที่เป็นของอะไรพวก แบตเตอรี่ไฮบริดหรืออะไร accessory ของแต่งรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเราก็ยังทำอยู่นะครับตรงนี้
ครับ
นะฮะ
เราก็มาเจาะถึงไทอินเลยดีกว่า
ครับ
ปัจจุบันนี้ครับพี่อันไทอินของพี่อันเนี่ยที่มาจำหน่ายในเมืองไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่รุ่นนะครับพี่อันพอจำได้ไหม
ก็คร่าวๆแล้วกันนะฮะประมาณหกสิบรุ่นแล้วสำหรับฮะก็คืออย่างหกสิบรุ่นในที่นี้ก็หมายถึงว่าหนึ่งโมเดลก็จะมีหลายหลายหลายรุ่นอย่างโอเค
หกสิบรุ่น
let's say ว่า Fortuner ก็จะมี Super Street Advance Street Basic อะไรอย่างเงี้ย Camry ก็จะมี Flex Thai Street Advance Street Basic ตรงนี้นะฮะก็จะมีรวมๆกันแล้วเนี่ยคร่าวๆก็หกสิบรุ่นขึ้นไป
พูดง่ายๆว่าตั้งแต่สปอร์ตรถสปอร์ตราคาหลากหลายล้าน
ครับอย่าง จีทีอาร์
ยันรถอีโก้คาร์รถบ้าน
โอเคพูดถึงรถสปอร์ตหลายๆร้านก็คืออย่าง จี ที อาร์ เราก็จะมีพวกรุ่น Super Racing อยู่นะฮะถ้าจะเป็น Eco Car ซึ่งตอนนี้เนี่ยตลาดเราก็เดินมากแล้วก็มีพวกโช้คอัพในราคาถูกเนี่ยรองรับการรองรับผู้บริโภคอยู่ก็เป็นรุ่นของ Street Basic ครับผม
อ๋อคือง่ายว่า Street Basic นี่คือราคาย่อมเยา
ย่อมเยาก็ราคาเราก็เริ่มจาก สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะฮะเป็นโช้คที่เป็นโช้คปรับเกลียว
อืม อืม
ผลิตในญี่ปุ่น Make in Japan นะฮะแล้วก็ทำมาสำหรับถนนสเปคเมืองไทย
ครับ
ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆนะฮะแล้วเป็นการที่เป็นการใช้งานที่ตอบโจทย์ได้นะครับผม
ครับ แล้ววันนี้ที่ผมหลักๆผมมิสเตอร์ทีมจากรายการเศรษฐกิจได้ครับเนี่ยที่จะมาถามหลักๆเลยคือโช้ครถกระบะ
ครับ
ครับผมทาง เอ ที พี ทางพี่อันเนี่ย
อื
คิดยังไงครับถึงหันมาทำรถกระบะในเมืองไทยกระบะบ้านทั้งที่ต่างประเทศแทบจะไม่ค่อยมีใครใช้กระบะในบ้านเราเลย
ม อย่าลืมว่าบ้านเราเองเนี่ยกระบะเนี่ยเป็นตลาด หลักตลาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองข้ามตรงนี้ได้นะฮะมันก็เกี่ยวข้องกันแน่นอนว่าตลาดมันใหญ่จริงแต่คนกลุ่มน้อยๆที่บริโภคในเรื่องของโช้คอัพหรือช่วงล่าง performance ดีๆอย่างเงี้ยมันพอมีอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่ผมมองแล้วเนี่ยคนที่มีรถกระบะนี่คือไม่ใช่รถคันแรกของเขา อาจจะเป็นคันที่ สอง คันที่ สาม ของเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่มีรถเก๋งแล้วเนี่ยเราใส่โช้คอัพ Tein กับเราไปเนี่ยแล้ว ติดใจในผลิตภัณฑ์ Tein เราเนี่ยเราแล้วมีซื้อกระบะก็ถามหาตรงนี้คือจุดเริ่มต้น เราจึงต้อง ทำตรงนี้ออกมานะฮะพอทำมาปุ๊บจากเริ่มต้นปากต่อปากก็กลายเป็นคนที่มีรถกระบะคันแรกก็มาใส่กับเรานะฮะแล้วก็ตอนนี้โดยกระบะของเราเองเนี่ยก็มีเราทำยิงแรกแค่รุ่นสองรุ่นเองอย่างพวกวีโก้เดี๋ยวนี้เราก็มีวีโก้ นะฮะ D-Max นะฮะโคโลราโดนะฮะแล้วตัวนี้เราก็กำลังจะทำอ่า Ford Ranger อ่า Mazda บี ที หนึ่งห้าศูนย์ ตัวใหญ่นะครับเนี่ยเราก็พยายามขยาย รายผลิตให้มันกว้างขึ้นนะฮะ
ครับผมแล้วโช้คทุกตัวนี้ผลิตในประเทศญี่ปุ่นหมดเลยนะฮะ
ของเรา ตั้งแต่ศูนย์เลยเนี่ยนะตั้งแต่วัตถุดิบเลยพูดง่ายๆเนี่ยจากญี่ปุ่นจนเป็นตัวเป็นๆก็คือมาจากญี่ปุ่น เพียงแต่ว่าเราทำ อาร์ แอนด์ ดี ที่เมืองไทยกันอย่าง อย่างจริงจัง แล้วก็อย่างอย่างใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน ตรงนี้เราต้องชี้แจงนิดนึงว่าบางคนที่บอกว่าโช้คสเปคเมืองไทย เข้าใจว่าโช้คในผลิตเมืองไทยไม่ใช่นะฮะตรงนี้เราทำมานะฮะเราทำมาจากประเทศญี่ปุ่น เพื่อถนนเมืองไทยนะฮะชัดเจนนะฮะบางคนเนี่ยพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยอาจจะสับสนเอ๊ะโช้คผลิตในเมืองไม่ใช่ของเรานี่คือ
อ่าใช่ครับ ครับใช่ครับ
make in Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรา move ทาง อาร์ แอนด์ ดี คือพวกแผนกวิจัยและ research เนี่ยมาอยู่ที่เมืองไทย
อ๋อเขาวิจัยในเมืองไทย
ในการถูกต้องในการที่จะทำโช้คแต่ละรุ่นเนี่ยเราจะต้องวิจัยทำการวิจัยอย่างจริงจังนะฮะเราก็จะสร้างโช้ค prototype ก่อน โช้คต้นแบบขึ้นมาสำหรับพูดง่ายๆว่าอย่างโคโลราโดเนี่ยโช้คเราต้องส่งโช้คตัว โอ อี เอ็ม Original ของเขาเนี่ยส่งไปไปประเทศญี่ปุ่น แล้วให้สร้างทุกอย่างคล้ายๆมา แล้วเราก็มาทำ อาร์ แอนด์ ดี นะมาในที่นี้คือหลังจากทำ prototype แล้วเราก็มาสวมใส่เข้าไป แล้วเราก็วิ่งหาค่า แล้วก็ต้องมีการเซตค่าข้างหน้าสปริงเราก็ต้องแข็งไปเราก็ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนให้มันนิ่มขึ้นนิ่มมากนิ่มมากขึ้นไปแล้วก็เปลี่ยนสปริงให้เลทมันแข็งขึ้น พอแข็งขึ้นแล้วเนี่ยทุกอย่าง rebound กับ bump เนี่ยมันตอบรับมันดึงกับ ตอบรับกับทำงานได้ match กับสปริงไหมถ้าไม่ match เราก็ต้องเปิดมาทำเปลี่ยน shim pack ทุกอย่างนี้เขาพวกนี้เรียกว่าเป็นการทำ อาร์ แอนด์ ดี อย่างแท้จริงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยทาง เอ ที พี เนี่ยเรามีครอบคลุมหมดตัว test เครื่องพวก test tester เนี่ยนะฮะ ตรงนี้เราพอเรามีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมีคนขับที่ดีซึ่งสามารถ test ออกไปแล้วเนี่ยสามารถบอกอาการของโช้คได้เลย นะฮะว่าโช้คหน้าชุดหน้า เด้งไปไหมถ้าเจอลูกระนาดขึ้นคอสะพานทุกน้ำหนักเยอะแล้วเนี่ยมันมีแถมไหมข้างหลังนี่ถ้าทุกเยอะแล้วเนี่ยมัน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  bump ลงไปเนี่ยมันพอไหมมันยันไหมทุกอย่างพวกนี้เป็นรายละเอียดของโช้คอัพหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในการ test เนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องต้องใช้มืออาชีพก็คือนักแข่งรถ พวกนี้ซึ่งสามารถบอกได้เลยเวลาแข่งขันปุ๊บเนี่ยโช้คหน้าโช้คขวาซ้ายหลังเป็นยังไง ตรงนี้เราต้องใช้พี่ณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะเนี่ย
อ๋อคนไทยเรานี่เอง
คนไทยแล้วเนี่ยแหละมา test test เสร็จปุ๊บเนี่ยฝนตกตกการเข้าโค้งโช้คอย่างนี้ซับดีไหมซับถนนดีไหมเกาะดีไหมถนนแห้งเป็นยังไงทุกน้ำหนักเป็นยังไง
ครับ
พวกนี้รายละเอียดเยอะมากครับ
ใช่ครับแล้ว
อืม
ชุดหนึ่งเนี่ยใช้เวลาคิดค้นผลิตนานไหมพี่อัน
ขั้นตอนก็อยู่ประมาณ สาม เดือนถึง สี่ เดือนนะฮะ
ต่อต่อรุ่น
ต่อรุ่นใช่ครับ
คือว่าถ้าจะ test วีโก้คือวีโก้อย่างเดียว
ครับ
แล้วจะ test โคโรโดก็โคโรโดอย่างเดียว
ถูกต้องแต่
แต่ไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะโครงสร้างของรถไม่เหมือนกันอยู่แล้ว แต่เราจะทำในเวลาพร้อมๆกัน
อืม พร้อมๆกันเลย
ใช่ก็คือ test วีโก้เสร็จเราก็ test โคโรโดนะฮะวันนี้ทำวีโก้พรุ่งนี้ทำโคโรโดมาเลยทำวีโก้กลับมาใหม่ คือเราจะทำในเวลาเวลาญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยเราจะไม่ให้มีการเสียเวลาเราจะ test อย่างน้อยเนี่ยเจ็ดถึงแปดรุ่น เพราะฉะนั้น เจ็ดถึงแปด
อืม
รุ่นที่เรานำเสนอทางญี่ปุ่นว่าเราอยากจะได้ เจ็ดแปด รุ่นนี้มาขายแล้วก็ต้องรออีก สามสี่ เดือนข้างหน้าตรงนี้ครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยที่เราเน้นทำ อาร์ แอนด์ ดี จริงๆจังเพื่อที่จะไม่ให้มีปัญหาภายหลังการขาย แล้วสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ ตรงนี้คือเราเน้นเน้นเน้นจริงๆมาตลอดครับสำหรับโช้คเทอิน
ถ้าเกิดลูกค้าจะมาสั่งไม่ to order สั่งพิเศษสำหรับรถเขาเนี่ยเราสามารถทำได้ไหม
มีครับ มีครับมีมีก็มีอยู่อย่างล่าสุดก็ยังมี Ferrari โช้ค Ferrari
ครับ
หกตัวปกติมันก็สี่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่ก็หกตัวแล้วก็กำลังทำแบบว่า by quotation เสนอทางลูกค้าอยู่ก็น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
หกตัวจะมีที่เสริมใส่เราต้องแปลงให้เขาครับ
ไม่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 คืออย่างรุ่นห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสองเนี่ยก็คือจะเป็นโช้คข้างหลังสี่ตัวเลย
อ๋อครับ
ข้างหน้าสองมันเป็น pattern ของเขาอยู่แล้วโครงสร้างของเขามาหกเราก็ต้องทำให้หก
อืม โอ้โหอืม
เพียงแต่ว่าเขาขับบอกว่าข้างหลังมันเครื่องมันอยู่หลังแล้วหน้ามันลอยๆก็ต้องทำให้ใหม่เขาเรียก custom made
อืมก็ต้องเม
อย่าง Porsche เก้าเก้าเจ็ด จี ที สาม Cup Car อย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ไม่อยากไปใช้โช้คยุโรปเพราะว่าเวลามันมีปัญหาเนี่ย service มัน service ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาให้ทางใช้เทอินแล้วก็มี
แต่เอ็ม service ถูกกว่าไหม
มันก็ราคามันก็เหมือนรถญี่ปุ่นนะนะนะเพียงแต่ว่าเราง่ายคือผู้ใช้เนี่ยเขามองคำนึงถึงระยะยาวแข่งแล้วมีปัญหาอะไรตรงนี้เนี่ยเขาสามารถเรียกใช้บริการเราได้ตลอดเวลาอะไรแล้วก็สามารถสั่ง
อืม
direct จากญี่ปุ่นได้เลย
อืม
นะครับ
ครับผมแล้วส่วนของรถกระบะเนี่ย
ครับ
พี่อันมี step ว่า super racing super street อย่างที่อันบอก
อ๋อคือรถกระบะเนี่ยเราจะทำมาในเวอร์ชันของ Street Advance ก็คือปรับสูงต่ำปรับนิ่มแข็งได้ตรงนี้มันพอแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปใส่
อ่า
sub tank หรือ monotube อันนั้น <coughs> ผมคิดว่า <coughs> สำหรับเทอินเองเนี่ยมันเกินความจำเป็นไปนะฮะไอ้พวกนั้นคือใช้การแข่งขันถ้าสำหรับวิ่งถนนแล้วเนี่ยคุณวิ่งขึ้นเหนือลงใต้ตรงนี้มันรับรับอยู่ได้อย่าขนาดโช้คที่เป็น
อืม
twin tube ของเทอินอย่างเงี้ยเราใช้แข่ง endurance เนี่ยนะหกชั่วโมงในสนามเนี่ยคุณคิดดูโช้คมันยังสามารถ
ไม่มีย้วยไม่มีย้วย
ไม่มีย้วยแล้วนับภาษาอะไรกับที่วิ่งบนถนนเดี๋ยวหยุดติดไฟแดงบ้างอะไรบ้างโช้คมันก็หยุดการทำงานบ้าง
อ่า
มันก็มีการพักผ่อนไปในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย performance ของโช้คเนี่ยมันสบายเรายังอยากจะบอกผู้บริโภคว่า
อย่าคิดมาก
อย่าไปคิดมากพวกนั้นมันคือจุดขายแล้วมันคือคุณเสียเงินไปแล้วมันไม่ได้ใช้ใช้ประโยชน์
ครับ ครับ
สู้อย่างเราที่เราทำจากที่ twin tube เนี่ยที่ base ที่ราคามันถูกแล้วเราเอามาใช้ปรับใช้ให้มันเต็มที่กับถนนบ้านเราตรงนี้เนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่าแล้วมันคุ้มค่ากว่า ใช่ไหมฮะบางคนเนี่ยบางท่านเนี่ยไม่ทราบเห็นรูปลักษณ์อลังการใส่ก่อนเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันใช้ประโยชน์ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมแก๊สของเราตรงนี้มันก็พออยู่แล้ว น้ำมันถึงจุดเดือดต่ำมันก็สบายอยู่แล้ว ตรงนี้เราอยากจะให้คำนึงถึง
ครับ
รายละเอียดที่ลึกลงไปนะฮะตรงนี้ที่ผมทำไมถึงบอกว่า เอ ที พี เนี่ยต้องทำ อาร์ แอนด์ ดี ตรงนี้ไงฮะคือเราทำออกมาใส่แล้วรถโช้คจะไม่มีปัญหานะฮะลูกค้าใส่ไปแล้วเราจะไม่ต้องมานั่งแก้ไขลูกค้ามาบ่นว่าพี่ใส่แล้วมันแข็งโช้คอะไรแก๊สเกิดมันรั่วอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่ ตรงนี้เราไม่มี
ครับผม
ครับผม
แล้วส่